ทนหน่อยนะ
เสี่ยวเสียล่ะ
ให้เธอกลับไปกับผู้กองเหลาแล้ว
คุณไม่ได้อยู่กับเธอเหรอ
ผมมีธุระ
ธุระอะไร
จีบคุณไง คุณเห็นทะเบียนรถคันนั้นหรือเปล่า
ไม่เห็น
แล้วคนขับหน้าตาเป็นยังไงเห็นไหม
ก็ไม่เห็นเหมือนกัน ตอนนั้นฟ้ามืดมาก อีกฝ่ายส่องไฟสูงมาด้วย ฉันเองก็กลัวมาก ก็เลยวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว ถึงขนาดไม่ได้มองเลยว่ารถคันนั้นพุ่งมาหาฉันจริงๆหรือเปล่า ช่วงนี้เกิดเรื่องมากมายเกินไป คนไข้ของฉันเสียชีวิต ฉันรู้สึกสับสนไปหมด ฉันไม่รู้ว่า ฉัน
ไม่เป็นไร มันจะดีเอง เสร็จแล้ว ดูสิ
ฝีมือทำแผลไม่เลวนี่
แหงอยู่แล้ว อาจารย์เก่งย่อมมีลูกศิษย์เก่ง
ชมเกินไปแล้ว เรื่องทำแผลฉันสู้คุณไม่ได้หรอก
แหมอาจารย์น่ะไม่ใช่คุณหรอก
อะไรนะ
พยาบาลที่อีซายาคนนั้นน่ะคุณเคยเจอเธออยู่
อ๋อ ผู้หญิงคนที่คราวก่อนดื่มเหล้าอยู่ในบาร์คนนั้น
ใช่
มนุษยสัมพันธ์กว้างขวางใช้ได้
รู้ไหมว่า อัตราการคัดออกของโรงเรียนฮันเตอร์คือเท่าไหร่
ได้ยินว่าเป็นการฝึกแบบนรก
90% น่ะ สัปดาห์นั้นพวกเราผ่านกันแค่14 คน ถ้าไม่ใช่เพราะคุณร้องเรียนผมซะก่อน อาทิตย์นั้นผมจะได้ที่หนึ่ง
นี่
ระหว่างตอนฝึกก็บาดเจ็บตลอด วิ่งเข้าห้องพยาบาลแทบทุกวันเลย พยาบาลคนนั้นอายุไล่เลี่ยกับผมทำแผลให้ผมจริงจังมาก ตัดผ้าก๊อซออกมาสวยงาม แล้วยังท่องกลอนกับแผลผมด้วย
ท่องกลอนเหรอ
ใช่ ความรักแสนสั้น ลืมเลือนยาวนาน คิดถึงเป็นฝุ่นผง เป็นฝุ่นผงก็ยังคิดถึง เป็นกลอนที่ผมได้ยินจากปากของเธอ เธอชอบเนรูด้า
เธอคิดจะหลีคุณนะสิ
ผมไม่รู้
คุณก็ชอบเธอเหรอ
ผมชอบดูท่าทางตอนที่เธอทำแผล ชอบผ้าก๊อซที่เธอพัน ชอบน้ำเสียงที่เธอท่องกลอนด้วย เธอเชื่อว่าท่องกลอนกับแผลจะช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นนะ
เพี้ยนจริงๆ
นั่นสิ ไม่มีอ้างอิงทางการแพทย์สักนิด แต่เธอก็เชื่ออย่างไม่สงสัย ทุกคน ล้วนมีความเชื่อที่เป็นของตัวเอง ในสายตาคนอื่นมันไม่มีเหตุผลเลย เหมือนที่คุณมีต่อจัวหลาน เมื่อกี้คุณออกมา เพราะกลัวผมพูดชื่อเขาออกมาใช่ไหม คุณไม่อยากสงสัยเขา เพราะงั้นถึงได้หนีถูกไหม
ฉันไม่อยากคุยเรื่องนี้
หนีอีกแล้ว จะหนีไปไหน ถ้าปืนกระบอกบนเรือนั่น เป็นของเขาจริง คุณยังจะเชื่อเขาไหม
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI。